ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังแหมนะครับ ก็คือเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วค่ะ อันดับแรกเลยจะบอกว่า ฉันโดนโกงเงิน 50,000 กว่าบาทค่ะทุกคน มันเข้ามาในรูปแบบของเซลล์ขายของเนาะ แบบตัวแทนขาย เซลล์ขายแบบไปเปิดบิลอย่างเงี้ย มันก็เข้ามาแบบเป๋นป้อจายสามคนเนาะ เข้ามาตี้ร้าน เขาก็มาแบบบอกเขาว่าเป๋นเซลล์มาใหม่ แบบมาเปิดบิลหื้อกับร้านใหม่ ซึ่งเขาจะเอาของมาลงหื้อเฮาแบบทุกอย่างเลยในราคาที่ถูก ถูกมากๆ แบบใบที่เขาเสนอแบบบอกเขาอะ ราคามันจะถูกกว่าแบบท้องตลาดทุกที่เลยทุกคน บ่ว่าจะเป็นแมคโคร กาสิริภัณฑ์ กาแบบ หรือว่ารถเซลล์แบบบริษัทโดยตรงอะ คือแบบถูกมากๆ แต่ว่ามันอะ ถ้าแบบเฮาจะเอาของมันอะ มันบอกต้องหื้อเอาลงทีละนักๆ มันก็แบบต้องเอาลงทุกรายการ เดี๋ยวจะเอาใบรายการมาให้ดู เนี่ย ประมาณเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ย ซึ่งรายการสินค้าของมันอะมีเยอะมาก ถ้าอยากได้ของราคานี้อะ ก็คือต้องเอาลงทุกรายการ อย่างละสามอันนี่เนาะ เป็นขั้นต่ำเนาะ กลอุบายของมันก็คือจะเอาเฉพาะของกิ๋น แล้วก็เป็นของที่แบบขายออกดีๆ อะ มาล่อเฮาแบบว่ามาม่า ปลากระป๋อง มาม่าราคากล่องละ 135 ปลากระป๋องแพ็คละแบบ 155 อะทุกคน ซึ่งแบบมันหาที่ไหนบ่ได้อะเนาะ เฮาก็แบบแอบสนใจอยู่แล้วนิดนึง แต่แบบเขาบอกว่าต้องเอาของลงทีละนักๆ จะได้สตางค์ประมาณแบบว่า 50,000 50,000 ปลายเนอะ เฮาก็แบบ โอ้ย แบบ โอ้ย เยอะอะ มันเยอะมากๆ เลย เฮาแบบบ่เกยลงของทีละเยอะขนาดนี้เนาะ ก็เลยแบบว่าบ่เอา บ่เอา พยายามปฏิเสธไปว่า เออ มันเยอะเกิน แต่มันก็แบบพยายามซุยเฮาอะ ซุยเฮาเรื่อยๆ อะทุกคน ซุยเฮาแบบ อู้อั้นอู้อี้ อู้อี้อู้อั้น แบบว่าราคานี้มันหาบ่ได้อั้นนี่ตี้ไหนเนอะ แบบ แล้วแหมอย่างนึ่งเลยที่มันทำหื้อเฮาแบบว่าแบบหลงกลของมันอะ มันก็บอกประมาณคือแบบของของมันอะเปลี่ยนได้เนอะ เปลี่ยนได้ทุกชิ้น อันไหนที่บ่ได้ขายก็คือเอามาเปลี่ยนได้ เอาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ ในบริษัทของมัน ในเครือของมันเนี่ยทุกคน
ของรถของผมอะ คือผมจะรู้ไงว่าของผมลงวันนี้ จะหมดอายุวันไหน ในตัวสินค้าผมจะรู้อยู่แล้วนะครับ อย่างขนมเนี่ย 6 เดือน มาม่าเนี่ย 6 เดือนนะครับ พวกน้ำผลไม้ น้ำอัดลมเนี่ย 1 ปีทั้งหมด พวกน้ำผลไม้ พวกอิชิตัน พวกซีโร่ พวกเนี้ย พวกกระทิงแดง 100 เป็นระยะ 1 ปี ตัวนี้คือจะรู้อยู่แล้ว ของใช้ไม่มีหมดอายุ มีแต่ว่าถ้าลงแล้วไม่ได้ขายก็เขียน
ถ้าลงแล้วไม่ได้ขายก็เขียน
แล้วพวกของ
เฮาก็แบบมีความอุ่นใจ๋ไปหน้อยนึ่งแล้วแบบ เออ มันเปลี่ยนได้ก็ดีเนาะ แบบเขาก็แบบพยายามพูดเลยแบบ ถ้าไปซื้อต๋ามแมคโคร สิริภัณฑ์อย่างนั้น เปิ้นบ่ใจ้มีเปลี่ยนหื้อเนาะ แต่ของเขาเนี่ยเปลี่ยนได้ทุกชิ้นเลยนี่ แต่ก็แบบอู้กับแม่แล้วแบบมันเยอะไปอยู่นะ แบบ 50,000 อะ แบบบ่มีสตางค์ แบบค่อยลงของทีละเยอะขนาดนั้นนี้เนาะ แต่เขาก็คือแบบเขามาสามคนไง เขาพยายามแบบซุยซุยซุยเฮาแบบ ซุยเฮาแบบ จ๋นเฮาแบบหลงกลนี่เต๊อะ แล้วด้วยความตี้เฮาแบบมาอยู่เจียงใหม่ตวยอะเนาะ เฮาก็กึ๊ดแหมอย่างว่า เออ ถ้าแบบเปิ้นเอาลงของแบบหลายๆ บริษัทไปลงตี้ร้านเฮาเลย แบบเฮาก็บ่จ๋ำเป๋นต้องแบบซื้อปิ๊กซื้อปิ๊กบ่อยๆ แล้วอะ มันก็จะแบบ เราได้มีเวลาในส่วนนี้มากขึ้นอย่างประมาณนี้เนาะแล้วก็แบบว่าสุดท้ายก็แบบ เอาก็ได้สรุปก็คือแบบตกลงเอาก็ได้แต่มันจะเอาลงแค่อย่างละสาม
แต่วันแรกก็คือต้องให้มีตั้งโชว์หน้าร้านสั่งเข้าร้านเนี่ย3 แพ็ค30 กระป๋อง น้ำตาลทรายต้องให้มีตั้งโชว์เนี่ยขายราคา22ได้เนี่ย15 กิโล
ซึ่งพวกมาม่าน้ำมันแบบกระป๋องเนี่ยเอาลงอย่างละสามอ่ะ น้ำมันบอกว่ามันจะมาเดือนละหนึ่งรอบมันจะมาเดือนละหนึ่งรอบถ้าเอาลงอย่างละสามทุกคนมันหมอปอขายหรอกครับ และแถมอย่างหนึ่งเลยก็คือกลอุบายของมันคือการเช็คสินค้าเนี่ยเวลามันถึงเราเช็คอะมันถึงเราเช็คแบบเป็นปริมาณมันเนาะเช็คปริมาณว่าแบบสามมันสามมันครบกว่าเขาก็แบบจัดมาแบบอันนี้สาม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 ไม่เนาะแบบเช็คเรื่องเขียนไปด้วยว่าแบบได้ครบกว่าครบกว่านะถึงเราพยายามดูแค่แบบ ของของเขาที่เอาลงครบสามแพ็คก่อกับเพื่อมาเขียนนี่ซึ่งเราเหมือนได้โฟกัสตรงราคาแต่มันก่อนหลังจากเขาเอาของลงครบแล้วอย่างละสามก็เพื่อมาเช็คราคาแบบว่าทุกลองบวกราคาดูเนอะลองบวกราคาว่ากี่บาทกี่บาทแล้วก็มาคูณสามมันหนอนี่คือราคาต่อหนึ่งชิ้นหนึ่งแพ็คอย่างประมาณเนี้ย หลังจากเอาลงแล้วหนึ่งอย่างละหนึ่งแพ็คเนาะเขาก็เอามาบวกซึ่งเวลาเขาบวกอ่ะเขาบวกลงเนี่ยทุกคนบวกลงเนี่ยเนาะเขาไม่ได้บวกเป็นแบบเขาไม่ได้เช็คเป็นแบบ อันนี้ราคานี้ราคาตัวนี้อันนี้ราคาตัวนี้เขาซึ่งเอาจริงๆเป็นความผิดพลาดของเราตัวนิดส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้เช็คละเอียดทุกรายการซึ่งแบบรายการมันเยอะมากทุกคนแบบ อันที่จริงอ่ะควรจะเช็คทุกรายการเวลาแบบเซลล์ไปส่งของเนี่ยนะแต่เราอ่ะเช็คปริมาณอ่ะเช็คราคาที่แบบไม่ได้รู้ว่าสินค้าคืออย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมีแบบว่าหลักปันอยู่ทุกคนที่เอาไก่กับบาร์เวเนอร์คือเป็นสิ่งของหลักปัน ซึ่งอันที่จริงอ่ะ ราคาหลักปันที่เขาแบบมันอยู่ในเนี่ยมันเหมือนได้เป็นอย่างที่น่าตกใจเลยเพราะว่าเวลาเราไปซื้อของแต่ละตีอ่ะ ราคาสินค้าหนึ่งตัวที่แบบมันจะเป็นหลักปันอ่ะมันมีอยู่แล้วอย่างเช่นแบบกาแฟเนสกาแฟหนึ่งลังอ่ะก็2,000ปลายแล้วไอ้ไม่หรอก กาแฟ2,000ปลายน้ำมันก็แบบ700 700ปลาย600ปลาย700ปลายแล้วอ่ะ ซึ่งแบบ มันมีหลักปันเราหันว่ามีหลักปันแต่เขาก็แบบ ไม่ได้เอ๊ะใจยังไงคือแบบเป็นของกินที่แบบพอลงทีละเยอะเนาะซึ่งอันนี้ เวลามาเช็คแล้วอะถามว่ามันโกงเราจะได้ไหมนอก็คือเวลามาเช็คแล้วอะของกินอะของกินที่มาเอามานำเสนอเราตอนแรกๆอะของถูกราคาถูกจริงแต่เอาลงแค่อย่างละสามซึ่งมันปริมาณมันก็น้อยมันก็ แต่มันโกงเราตรงที่แบบ ของอย่างอื่นที่เอามันเหมือนได้เอามานำเสนอเราอะแต่มันบอกว่าสินค้าของมันมีหลายหมวดหมู่ต้องเอาลงทุกรายการของกินของใช้ครีมเครื่องสำอางเครื่องครัวอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเอาพวกแบบครีมเครื่องสำอางอย่างแบบ ของถูกๆของการหน้าดาวซื้อเนี่ยเป็นของแบบถูกๆการหน้าดาวแล้วก็แบบเอามาลงเราในราคาที่แบบสูงมากสูงกว่าตลาดทั่วไป10 เท่าที่มันเป็นไอ้หลักปันทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นสบู่เคบาเทอร์เนาะที่มันขายแบบก้อนละ10 บาทด้วยนะก้อนละ10 บาทซึ่งร้านเราอ่ะก็ขายก้อนละ10 บาทอยู่แล้วทุกที่ทุกทางขายก้อนละ10 บาทถ้าอย่างแปลงสุดอ่ะ12 บาท15 บาทเนี่ยคือแปลงสุดๆแล้วซึ่งถ้าขายกว่าแปลงกว่านี้คือแบบมันมีใครซื้อแล้ว แต่คือมันส่งเฮาอยู่ตี้ก้อนละแบบประมาณ 89 บาท สบู่เคบาเทอร์นะ ก้อนละ 89 บาท แล้วก็ไอ้ที่ใส่ผมเป็นแบบของบูเต้อะ บูเต้ก็คือแบบเป็นแบรนด์ที่แบบราคามันค่อนข้างจะถูกอยู่แล้วอะทุกคน ซึ่งเฮาก็แบบไปถามเซลล์คนอื่นที่มันเคยขาย เปิ้นบอกว่าราคาเนี้ยอยู่ที่ประมาณแบบ 30-40 บาทอย่างเงี้ยทุกคน แต่แบบอีเนี่ยเอามาส่งเฮาแบบราคา 170 ปลายอะ ต่อหนึ่งขวดอะ มันปิ๊กไปแล้ว ก็เลยมาลองมาเช็คดู ทีแรกเช็ครอบแรกแล้วก็แบบ เอ้ย ก็ยังบ่เอะใจเตื้อ แบบสบู่ 890 บาท โอเค ยังกึ๊ดในใจอยู่แบบ อ๋อ ราคาลังละ 890 น่าจะเป็นราคาลังเนาะ แต่แบบกึ๊ดไปกึ๊ดมา เฮ้ย เขาลงเฮาแบบเป็นแพ็คนี่นา ได้มีแค่สามแพ็คเนาะ หนึ่งแพ็คก็คือ 890 เอามาคูณสามแหม แล้วก็ลองมาหารว่า เฮ้ย มันบ่ใจ้แล้ว ก็เลยลองไล่เช็คผ่อหลายๆ ตั๋ว ปรากฏว่าไอ้หมู่ครีมเครื่องสำอางหรือว่าของถูกๆ ที่แบบมันบ่ได้เอามานำเสนอเฮาตั้งแต่ตอนแรกอะ มันเอามาคิดราคาบวกเพิ่มหมดเลยทุกคน เอามาบวกเพิ่มแบบ 10 เท่าอะ ซึ่งแบบเฮามาเช็คผ่อทีหลังว่า โอ๊ย ตายละ กึ๊ดผิดหรือเปล่าวะ ก็เลยโทรไปหาเขาแบบว่า เฮ้ย อันนี้กึ๊ดผิดหรือเปล่า แบบทำไมมันตกราคาโมอี้ก่อนเนี่ย เขาก็แบบพยายามแบบว่า อ๋อ มันราคาเท่านั้นอยู่แล้วหรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่าแบบว่ามันราคานั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยทุกคน แบบเขาขายเท่านั้นแหละอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเขาอู้อี้ก็หมายความว่า โอเค เขามันน่าจะฮู้ราคาจริงๆ ของไอ้ตั๋วนี้หรอก หรือว่าอาจจะฮู้อยู่ แต่แบบถ้าเป็นเซลล์แต๊ๆ อะ บ่มีใผมาอัพราคา 10 เท่าอย่างอี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะบ่ได้ขายหรอก มันก็ ซึ่งอันนี้กึ๊ดแล้วว่าแบบ เฮ้ย มิจฉาชีพก่อวะ แบบสินค้าตั๋วเก่าแต๊ๆ แบบถ้าแบบขายมาเมิน ขายมานาน หรือว่าเป็นมืออาชีพอะ เขาก็จะบ่อู้แล้วว่าแบบสบู่เนี่ยมันราคาเต้าอั้นอยู่แล้ว ซึ่งแบบมันบ่มีตี้ไหนขายก้อน 89 บาทได้หรอก สักกำกึ๊ดไปกึ๊ดมา ลองมาบวกของตี้ได้รวมๆ เนี่ย แบบราคาจริงๆ ก็คือแบบทุกคนน่าจะแบบอยู่ตี้หมื่นเดียว หรืออาจจะบ่ถึงหมื่นด้วยซ้ำ ส่วนนี้คือ 40,000 ปลายนะ 41,000 นี่คือราคาตี้แบบเฉพาะครีมเครื่องสำอางตี้แบบถูกๆ อะ อยู่ตี้ 40,000 ปลาย กึ๊ดไปกึ๊ดมา เอ้ย โดนโกงแล้วกูเนาะ ก็คือแบบกำลังก็กึ๊ดได้แล้วว่า อ่ะ โดนโกง และแหมอย่างนึ่งตี้คือเจ็บใจ๋มากๆ เลยก็คือแบบว่า เฮาอาจจะโอนจ่ายมันเนาะ 50,000 ปลายอะ แล้วมาว่าอันนี้ยังบ่มีรายจื้อในบริษัทเตื้อ ต้องจ่ายเป็นเงินสดก่อน ซึ่งอีนี่ก็ เออ เจื้อ จะไปกดสตางค์หื้อเปิ้นละ แล้วแม่บอกว่า เออ มีสตางค์อยู่ก็แบบเอามาเปาะๆ กั๋นหลายๆ คน แบบจ่ายสดไปหื้อไป 50,000 ปลายทุกคน เอ้ย แบบก็บ่ได้จื้อบัญชีมันเนาะ ก็อายัดสตางค์บ่ได้อะ แต่ก็คือไปแล้วไง 50,000 ปลายอะ แล้วก็มาเอาสตางค์สดไปเนาะ แต่ว่ามีอย่างนึ่งคือแบบเบอร์โทรศัพท์ทุกคน เบอร์โทรศัพท์มันอะจะขึ้นไว้ตรงนี้ อันเนี้ยยังสามารถติดต่อได้อยู่ ถ้าใครอยากโทรไปด่ามันก็โทรไปได้เลย อันเนี้ยยังติดต่อได้ ซึ่งนี่ก็แบบจะโทรหามันตลอดเลยว่าแบบขอแบบเงินคืนได้ก่อน แล้วก็มาเอาสินค้าไปคืนเลย ซึ่งมันก็จะพยายามบ่ายเบี่ยงทุกคน พยายามบ่ายเบี่ยงว่าเดี๋ยวรอวันที่ 15 จะมีเซลล์เอาของไปเปลี่ยนเนอะ จะอี้แบบ มันก็แบบเล่นไปต๋ามน้ำของมันอยู่ มันก็ยังแบบบ่เฉลยเตื้อ มันยังบ่ตัดสายของเฮาไปเตื้อว่าแบบเป็นมิจฉาชีพนี่นะ แต่เฮาอะฮู้แล้วแหละว่ามันอะคือมิจฉาชีพ
เพราะว่าปกติการเคลมสินค้าเนี่ยก็มันต้องรอตามรอบอะครับ
คือมันนานเกินไปอะพี่
ตามรอบก็จะ รถก็จะไปเก็บของแล้วก็จะเอาเงินคืนให้เรา
จริงเหรอ
ถ้าต้องตามรอบอะครับผม
ประมาณวันที่ไหนครับที่จะเข้าไปอะ
ก็น่าจะเป็น15ครับ
15แล้วจะเป็นคันเซลล์คันไหนเข้าไปหรือว่าเป็นพี่เข้าไปเลย
ก็เซลล์ก็จะไปหลายคนครับผมก็ต้องไปเก็บของก็เก็บของด้วย
ซึ่งตอนนี้ที่แบบมีก็คือแบบมีเบอร์โทรมันแล้วก็มีแบบว่าคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในร้านเฮาเนาะซึ่งก็จะหันแบบหน้าตามันแบบเฉพาะข้างบนอะว่ามันใส่แมสเนาะมากัน3คนแล้วเหมือนป้าใจเนาะซึ่งไอ้คนนึงที่เข้ามาติดต่อแบบคนตัวใหญ่ๆบึกๆแล้วก็แบบว่าผิวขาวแล้วก็มีรอยสักที่แขน รอยสักตัวเนี้ยจะเห็นชัดมากส่วนแหมคนนึงอาจจะเป็นคนแบบว่าดำๆหน่อยผอมๆหูดังโด่งๆใส่แว่นตาแหมคนนึงนี่แบบไม่ค่อยหันชาติอะทุกคน ว่าแหมคนนึงเขาแบบจะอยู่ในรถแล้วเขาแค่เอาของมาส่ง แล้วก็จะเอาวิดีโอของมันมา ใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับใส่ไว้คอมเมนต์เนาะถ้าใครแบบว่าอยากจะเซฟวิดีโอแล้วก็แบบเอาไปเผยแพร่เอาไปเตือนเอาไปแบบเตือนคนที่เขารู้จักหรือว่าร้านค้าที่เขารู้จักเนี่ยก็คือเซฟจากตรงคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับก็น่าจะ วนไปวนมาอยู่แถวภาคเหนือแหละเป็นแก๊งมิจฉาชีพไปทุกคน แล้วแบบวิธีการของมันก็คือประมาณแบบว่าเขาแบบ ถ้าเขาแบบอู้เก่งๆอู้แบบเหมือนมีความรู้อู้เป็นอันเป็นอี้เป็นอย่างเป็นอย่างทุกคนแบบ อู้จนเขาตายใจเชื่อว่าเขาเป็นเซลล์แท้ๆอ่ะ
ตรงนี้มันเป็นบาร์ต่อกระป๋อง อันนี้ยังไม่มีบาร์ต่อแพ็คแน่นอนเพราะไม่มีบาร์โค้ดของตัวแพ็คติดอยู่ ที่มันจะต้องมี3บาร์ครับถ้าเกิดเซลล์ทำให้นะครับจะมีราคาต่อชิ้นต่อแพ็คแล้วก็ต่อลัง
แล้วถ้ามันเป็นแบบต่อแพ็คนี่มันจะมีตรงไหน
มันจะต้องมีบาร์สำเร็จซึ่งปกติเวลาเซลล์ลงเซลล์จะต้องติดตรงนี้ไว้แล้วก็
เหมือนมีความรู้แล้วทุกคนแบบ <coughs> ราคาเนี่ยมันต้องอันอีนะอันนี้ต้องวางอย่างอันจะอีนะเดี๋ยวแบบจะมีเซลล์มาจัดของฮือแบบว่าจะติดราคาให้เลยจากอันจะอีจะอีจะอันคือแบบ แล้วเขาพยายามแบบหลอกล่อแต่ละคนแบบ มาสามคนเนาะคนนี้ก็จะจวนแม่ของอู้คนนี้ก็จวนพี่ของอู้แหมคนก็จวนของอู้แบบพยายามให้เขาแยกกันแบบมาฮืออู้ตลอดเลยอู้ฮั่นอู้นี่อู้นี่อู้ฮั่นจนเขาแบบมันมีเวลามาเช็คของแบบเป็นแจ๊เป็นแต่เป็นว่าอ่ะ แถมอย่างหนึ่งเลยก็คือแบบว่าเวลามันจัดของอ่ะทุกคนมันจะแบบเอาลังอย่างแบบต่างๆของมันอะมาวางเต็มหน้าร้านเราเลยเอามาวางเต็มหน้าร้านเลยแบบเหมือนพยายามแบบกันแบบเหมือนให้คนนอกเข้ามาอ่ะให้คนอื่นเข้ามาอ่ะเอาวางมาเต็มหน้าร้านแล้วก็เวลา เอาของเขาก็เอาของใส่ให้เขาอ่ะจะเอาของมาใส่ในลังแล้วก็เช็คเช็คเช็คของใส่ในลังแบบปิดๆไว้อ่ะแบบคือเหมือนว่าแบบได้ของเยอะนะอ่ะแบบสมมติลังหนึ่งใหญ่ๆอ่ะเอาของใส่ไปประมาณ3-4ชิ้นเนี่ยแล้วก็ปิดลังแบบไว้เอาของมาปิดใส่ลังเอาไว้แบบเหมือนเขา สังเกตได้แบบละเอียดว่าแบบมีของอย่างพ่องราคาเท่าใดอย่างเงี้ยก็คือเช็คอย่างละสามอ่ะโอเคมันครบอยู่ แต่ว่าแบบราคามันเหมือนใจไงแล้วเขาก็แบบว่าเขาจ่ายไปในราคา50,000เนี่ยเขาอยากให้แบบว่ามันดูแบบว่ามีของเยอะเนี่ยเขาก็จะแบบเอาของใส่ในลังแล้วก็ปิดของใส่ลังแล้วก็ปิดซึ่งลังแต่ละลังอ่ะมันไม่ได้เต็มหรอกมันก็แบบกลวงๆอยู่ แต่พอเขาก็ดูแบบมีของเยอะยังไง แต่ความจริงแล้วคือแบบเฮ้ยโดนโกงค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นจุดสังเกตเลยว่าแบบอีเนี่ยมิจฉาชีพแก๊งนี้แน่นอนก็คือ เวลาเอาของมาส่งเขาอ่ะมันจะค่าๆกันนะทุกคน ยังดูในบิลนี่เนอะเอาของค่าๆกันซึ่งแบบในความเป็นจริงแล้วอะราคาสินค้าแต่ละอย่างอะราคามันแบบคนละราคาไปเลยมันสามารถจะเอามาแบบเอามาค่าๆกันได้อะซึ่งตอนนั้นเขาก็แบบตันกึดได้เนาะซึ่งมันกึดได้ทีหลังก็แบบ พลาดไปแล้วเนี่ยทุกคนมันจะบอกว่าปลากระป๋องแมคโคเรียลสามแม่ครัวโรซ่าอย่างเงี้ยมันแบบมันจะให้เราลงแบบหลายๆอย่างสมมติมาลงสามแม่ครัวแพงโรซ่าแพงแล้วก็แบบซูเปอร์ซีเชฟแพงอย่างนี้เนาะแต่เขามันจะขึ้นเป็นราคาเดียวกันไปเลยอะซึ่งแบบถ้าในความเป็นจริงแล้วอะมันแบบมันจะคนละราคากันเลยทุกคนห่างกัน1 บาท2 บาทมันก็ดึงมาเอามารวมกันได้หรอกแต่นี่คือแบบเอาลงค่าๆกันเลยปลากระป๋องทุกคนพอนี้เนอะแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าชื่อดาแล้วก็ไออย่างเงี้ยแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆอย่างเช่นแบบไวไวยำยำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะแบบมันจะคนละราคากันหมดเลยราคามันจะมาเต้ากัน ซึ่งแบบเวลามันเอามาลงเราแล้วแบบมันขึ้นเป็นราคาเดียวกันเนี่ยแบบ มันจะมามีทางเป็นไปได้เด็ดขาดแน่นอน ฉันแบบกึดมาได้ในตอนท่านนะคือแบบมันวุ่นวายมากทุกคนเขาก็แบบพยายามแบบ มาอู้กับเฮาแบบสุยเฮาอู้อันอู้นี้อู้เรื่องฮั่นเรื่องนี้หลายอย่างเลยส่วนเฮาแบบมาตันได้สังเกตมาตันได้กึดได้ในตอนท่านเนาะขี่รถกระบะเนาะอาจจะเป็นแคปหรือว่าสี่ประตูแล้วก็ใส่แคดดี้บอยตั้งหลังแล้วมันก็จะมีแบบว่าของไว้ตั้งหลังรถมันเดี๋ยวจะรถตัวอย่างรถจะมีตรงนี้ตื้อดึงเนาะอันนี้คือรถที่ปีคนหนึ่งเขาเคยโดนไปเมื่อตุลาไปแล้ว ส่วนกันนี้ก็คือเป็นรถที่แบบมาร้านเขาล่าสุดสองก็คือแบบว่า มันจะมันมีเสื้อพนักงานมันมีบัตรพนักงานมันมีอย่างมาโชว์เราเลยเนาะมันจะมีแค่เนี้ยมาจากบริษัทอันนี้อะทุกคน ซึ่งอันนี้บอกตรงเลยว่าเป็นบริษัทที่เขาแบบแอบอ้างออกมา ซึ่งบริษัทนี้ก็คืออาจจะมีจริง แต่ว่าเขาไม่ได้มาจากบริษัทนี้สามก็คือแบบว่าเอาของลงค่าๆกันเนี่ยแหละค่าๆกันเนี่ยสี่ก็คือเขาจะมานำเสนอในแบบของกินที่หมุนโวยๆอ่ะอย่างเช่นแบบว่ามาม่าปลากระป๋อง น้ำตาลน้ำมันเนี่ยสี่อันเนี่ยเขาจะมาเสนอเขาว่าแบบราคาตั้งอีตั้งอีเนอร์เขาเอามาขายในราคาส่งได้แบบส่งได้เต้าแมคโครเลยอ่ะแบบเอามาถูกๆอ่ะแล้วแบบอันอื่นๆที่แบบมันเหมือนได้บอกเขาแต่แบบบอกว่ามันบอกว่าต้องลงทุกชิ้นอ่ะ ราคาแพงแบบแพงสุดๆเลยแถมอย่างหนึ่งเลยที่แบบสำคัญเลย มันจะบอกว่าของอ่ะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้แบบเปลี่ยนเป็นถ้านี่มันได้ขายอ่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้อ่ะและแถมอย่างคือเวลาลงของคือจะเอาของมาใส่ลังโปะโปะลังแล้วก็แบบเอาของมาวางเกลื่อนกันหน้าร้านเขาเลยจะได้คิดว่าสตางค์50,000ไปเนี่ยก็คงจะมันได้คืนแล้วแหละมันก็คงจะตามตัวยากเนาะถ้า เกยมีคนบอกว่าไอ้แก๊งเนี่ยแบบ มันก็มีมาตั้งเมินแล้วอะ มันก็ลอยนวลไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆของมัน ซึ่งมันก็บ่กั๋วอยู่แล้ว มันก็ส่วนเฮาก็คือแบบ ต้องจ้วยกั๋นแบบผ่อเป๋นหูเป๋นต๋า จ้วยกั๋นแบบลันกงลันกา ต้องจ้วยกั๋นเตือนกั๋น แชร์กั๋นเนาะ เตือนภัยกั๋นนี่เนาะ